สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ธนบดีสองแปดเก้าทาโร่รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ รู้เร็วก็แก้ไขเร็วสำเร็จเร็วนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และคอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังนะคะ ส่วนท่านใดยังไม่กดกระดิ่งยังไม่กดติดตาม ฝากกดด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูปักแรก เมษายนนะคะ ในสถานะของคนที่มีคนคุยแต่ยังรอความชัดเจนอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าปักเนี้ยนะคะ ท่านไหนจะได้รับความชัดเจนบ้างนะคะ โอเค อันดับแรกขอดู energy คุณก่อนนะ คุณเป็นอย่างไรบ้าง energy ของคุณต้องบอกเลยว่าทรงพลังนะคะ เจ้าเสน่ห์พราวเสน่ห์ มันคล้ายๆกับว่ามันกำลังรอเวลาความความสำเร็จน่ะ ต้องบอกเลยว่าคุณมาเต็มจัดเต็มมากในปักนี้เสน่ห์การเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้น คุณเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากในช่วงปักนี้ คุณมีความ perfect มีความเป็นตัวของตัวเอง วาจากริยาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นที่จับตามองคำพูดคำจา มีความน่าเชื่อถือ ซึ่งมันก็ควรจะน่าเชื่อถือบวกกับเสน่ห์ที่ล้นเหลือ มีแต่คนอยากเข้าหาไปตรงไหนคนก็รักคนก็ชอบ คนก็หมายปอง ทีนี้ไอ้เรื่องของการหมายปองเดี๋ยวเราค่อยมาดูตามหลังว่าหมายปองแล้วมันมันสามารถที่จะเปิดใจรับได้ไหมเนาะแต่ดูแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งภายในภายนอกการกระทำคำพูดของคุณเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดึงดูดคนรอบข้าง ไม่เฉพาะแค่ว่ากับในเรื่องของความรัก แต่กับทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องลูกค้าเพื่อนทุกคนล้วนรู้สึกว่า อยากเข้าหาคุณอยากปรึกษาคุณอยากเกี่ยวข้องกับคุณ อะไรก็ตามในช่วงนี้ที่คุณรอจังหวะรอโอกาสโดยเฉพาะบางคนบางท่านที่รอนะคะในการคบหากับคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาติ หรือเป็นคนที่เป็นเป็นในลักษณะที่เป็นคนโกอินเตอร์หรือคนมีตำแหน่งสูงๆเป็น เป็นครูบาอาจารย์เป็นนักวิชาการหรือคนต่างถิ่นต่างแดนเอาอย่างนี้แล้วกัน มีโอกาสสำเร็จสูงในช่วงปักนี้ต้องบอกเลยว่า full option perfect เขาบอกว่าบนโลกนี้มันไม่มีใคร perfect ใช่ปะแต่ครั้งเนี้ยต้องกล้าพูดเพราะคุณเองอะ่ะ มันเหมือนมันถึงเวลาของคุณนะมันมีความพร้อมมากๆนะคะ สมบูรณ์มากๆดีมากๆ อย่างที่บอกค่ะ คุณรอสิ่งใด คุณคาดหวังในสิ่งใด สิ่งนั้นกำลังจะเข้ามาหาคุณนะมันคงถึงเวลามันมันคงใช่เวลาของคุณแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า แล้วกับคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ย เขารู้สึกยังไงคิดยังไงนะคะ กับคนที่คุณคุยด้วยอยู่เนี่ยแนวโน้มนะคะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่ อายุ ไล่เลี่ยกันหรืออาจจะอายุน้อยกว่า มีความร่าเริงมีความสดใส มีความชิลสบายๆนะคะ แต่จริงๆเชื่อไหมว่าคนคนนี้นะคะ เขาเองอะค่ะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าเขารู้สึกว่าสบายใจ ที่อยู่กับคุณและเขาได้รับรู้ได้เรียนรู้ถึงถึงความรู้สึกดีๆที่คุณเคยให้มาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันที่ผ่านมาเขาก็อาจจะไม่ได้อินมาก แต่พอในครั้งนี้มันเหมือนกับว่า เขารีแลกซ์มากขึ้น เขาไม่ได้กดดันตัวเองเหมือนที่ผ่านมา และเขาก็รู้แล้วว่าคนที่หวังดีกับเขาที่จริงใจกับเขาแล้วให้เขาได้ทุกอย่างเนี่ยนะคะ ก็คือคุณ คุณกับคนคนนี้เป็นไปได้ว่านะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎ พิจิกมีนดินก็ได้ค่ะ พฤษภกันมังกรหรืออาจจะรู้จัก กันในสื่อโซเชียลก็คือว่าแอปพลิเคชันสื่อโซเชียลต่างๆที่คุณนั้นไปส่องไปดูหรือไปเรียนรู้ไปรู้จักไปเริ่มต้นกันมา ในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเองอะค่ะ ซาบซึ้ง รู้สึกดีรู้สึกเข้าใจในความรักความ ความปรารถนาดีหรือสิ่งที่คุณทุ่มเทให้กับเขาต้องบอกเลยว่านี่แหละค่ะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณรอคอยอย่างอื่นเนี่ยเราต้องบอกว่างานเงินของคุณมันก็ดีนะแต่พอเรามาดูเรื่องความรักนี่อาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณรอคอยจากคนคนนี้อยู่ เขากำลัง อยากที่จะเปิดปากพูดกับคุณการเปิดปากพูดตรงนี้บางคนบางท่านการคุยของคุณคืออะไรคือการพิมพ์หากัน ไม่ได้โทรไม่ได้ยกหูนึกออกไหมบางคู่บางคนเนี่ยเขาก็เขาก็ แชทกันเพราะฉะนั้นการเปิดปากพูดที่หมายความว่าทั้งพิมพ์ทั้งพูดในทุกรูปแบบของการสื่อสารที่จะ เอื้อนเอ่ยให้คุณรู้ว่า เขาเริ่มที่จะพร้อมแล้วนะเขาสบายใจแล้วนะคะเขาเป็นอิสระจากบางสิ่งบางอย่างในในวงจรชีวิตเขาแล้วไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขามีพันธนาการอะไรแต่เขารู้สึกว่าเขาพร้อมจะเริ่มต้นกับคุณละ ช่วงนี้เขาอาจจะแสดงให้คุณเห็นเยอะแล้วเขาก็ดูอารมณ์ดีใจดีแล้วก็สบายใจไม่หน้าดำคร่ำเครียดเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเขาจะมีความแบบ เหมือนมีข้อจำกัดในอารมณ์ในการพูดในการแสดงออกครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าน้ำไหลไฟดับค่ะ พร้อม full option มาเต็มคุณรออะไรคุณได้สิ่งนั้นนะนะคะคนคนนี้แหละกำลังจะตอบโจทย์คุณคนคนนี้ต้องบอกว่าด้วยความรับผิดชอบอาจจะเยอะเนาะอาจจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่แต่นิสัยจริงๆหรืออายุจริงเขาไม่ได้เยอะหน้าเขาก็เด็กทันสมัยค่ะเก่งฉลาดนะเขารู้สึกว่าเขาจะต้องตอบแทนคุณแล้วเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณให้เขามาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูการ take action ของคนคนนี้กัน แหมความเป็นธรรมนั้นบังเกิดนะเขารู้แล้วว่ารักแท้หัวใจของเขาความรู้สึกของเขามันอยู่ที่ใคร เขาอยากทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับคุณที่ผ่านมาเขายอมรับว่าเขาทำให้คุณลำบากใจเขาทำให้คุณเสียใจบางทีบางคนบางท่านอาจจะทำให้คุณร้องไห้ แล้วก็เสียความรู้สึกกับเขามากๆนะคะเหมือนกับว่าท้อกับเขาอะจะเอายังไงก็ไม่เอานะคะไม่เปิดใจไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า เขายอมสยบที่คุณจริงๆไม่ใช่เพราะคุณบังคับไม่ใช่เพราะคุณไป ไปข่มเหงหรือข่มขืนจิตใจของเขาให้ได้มาแต่เป็นเพราะว่า เขาเข้าใจแล้วว่าว่าคุณน่ะ รักหรือดีกับเขาจริงๆคุณมีความพยายามคุณมีความอดทนคุณยืนเคียงข้างเขาในวันที่เขาหงุดหงิดเขาวีนเขาเหวี่ยงเขาใจร้อนนะคะหรือใดๆก็ตามไม่ว่าเขาจะเป็นธาตุอะไรราศีอะไรยังไงนะ ที่ผ่านมาเขาก็มีความเหวี่ยงความใจร้อนใส่คุณแล้ววันนี้เขารู้ถูกรู้ผิดแล้วว่า เขาควรจะให้ความเป็นธรรมกับคุณเขาควรจะต้องแสดงความพยายามของเขาให้ให้คุณเห็นบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณคงเหนื่อยมามากแล้ว นะคะมันคงถึงเวลาจริงๆแล้วเขาจะขอคุณเป็นแฟน คือต้องยอมรับว่าเขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาพลาดอะไรทำไมเขาไม่คิดได้เร็วกว่านี้ทำไมเขาไม่สตรองหรือไม่เข้มแข็งเท่าคุณ เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขากลัวอะไรอยู่หรือเขาเขาไปติดอะไรอยู่หรือถ้าติดน่ะต้องบอกว่าเขาจะพยายามเคลียร์ให้ได้ ในช่วงปักเนี้ยรับรองเลยค่ะว่าสยบอยู่ที่คุณ คุณจะไม่แพ้สิ่งใด เขามีตอนนี้ถ้าถามว่าคนคนนี้ถามว่าเขามีอะไรให้กับคุณ มีความรู้สึกดีๆมีหัวใจมีรักแท้ที่จะขอเริ่มต้นและมอบให้ถ้าอะไรก็ตามที่เขาเคยทำให้คุณเหนื่อย ที่ผ่านมา เขาจะพยายามปรับปรุงตัวเอง ให้ได้ดีเท่าที่จะดีได้ในแบบของเขามันอาจจะไม่ง่ายเพราะเขาจะอาจจะเคยชินหรืออาจจะเคยมีอุปนิสัยส่วนตัวบางอย่างแต่เขาจะพยายามเขาจะฝืนสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองแล้วทำในสิ่งที่ดีที่เหมาะสมที่คู่ควร ให้ให้แบบ ให้เหมาะสมกับคุณนะให้คู่ควรกับคุณให้ให้สมกับที่คุณดีและรักเขานะคะได้เป็นแฟนกันแน่ๆละทีนี้นะคะยอมอยู่ที่คุณแล้วไม่ไปไหนแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า เอ่อมันจะมีอะไรดีกว่านี้ไหมหรือยังไงโชคชะตาพรหมลิขิตเดสตินี จักรวาลอะไรอีกอะ บุพเพสันนิวาสวาสนาทุกสิ่งอย่างมาบรรจบและเริ่มต้นกันณปักแรกเมษายนนี้ เขาเห็นคุณค่าของคุณต่างคนต่างเห็นคุณค่าของกันและกันต่างคนต่างหยุดอยู่ที่กันและกัน ต่อไปเนี่ยความรักของคุณนับตั้งแต่นี้ไปมันจะมีจากความหวานชื่นชัดเจนไหมมันชัด มันชัดตั้งแต่เขาคิดได้ละ คิดได้ว่าทำไมเขาไม่ดีกับคุณให้เร็วกว่านี้ทำไมเขาไม่ตอบแทนคุณทำไมปล่อยให้คุณเหนื่อยอยู่คนเดียว เขาจะไม่รีรออีกต่อไปเขาจะวิ่งเข้าหาเขาจะพยายาม ถ้าเขาเป็นคนที่เป็นธาตุดินแล้วแสดงออกไม่เก่งพูดน้อย จากที่เขาไม่ค่อยพูดหรือพูดน้อยหรือไม่ค่อยพูดกับใคร เขาจะพูดมากขึ้น คำว่าพูดมากขึ้นคืออะไร take action มากขึ้นแสดงออกมีความหึงหวงมีความห่วงใยมีความอยากได้ใครรู้เรื่องของคุณ มันถึงเวลาที่ใช่แล้วค่ะ มันคงต้องถึงเวลาที่จะยอมรับว่าต่างคนต่างหยุดอยู่ที่กันและกันสิ้นสุดการรอคอย อย่างที่บอกค่ะ คุณรอคอยสิ่งใดคุณได้สิ่งนั้น ไม่ใช่เฉพาะความรักนะ คุณได้ทุกอย่าง ทยอยเข้ามาค่ะ แต่ความรักเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คุณกำลังเฝ้ารออยู่ว่าเมื่อไหร่ เพราะคุณก็เหนื่อยมามาก แต่คุณก็ไม่เคยไปไหนจากคนคนนี้สักที และคุณก็ไม่เคยมองใคร บอกไว้เลยค่ะว่านับจากนี้ โชคชะตาพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสจักรวาล เดสตินี ทุกสิ่งอย่างบนโลกนี้ในด้านที่ดี พลังงานแห่งความรักกำลังจะทำงาน อาจจะช้าแต่มั่นคง แต่ต่อไปเนี้ยคนที่จะ take action และคนที่จะแบบวุ่นวือ วุ่นวาย จะเป็นเขา ไม่ใช่คุณอีกต่อไป คุณก็จะอยู่เฉยๆนั่งอยู่บนบัลลังก์ เขาก็จะมาเอาอกเอาใจ เขาจะคอยถามคอยห่วง ถ้าไม่เห็นข้อความของคุณ เขาก็จะสงสัยอยากรู้อยากคุย เขาจะ เขาจะเป็นคนที่กระตือรือร้นมากขึ้น แอคทีฟมากขึ้น ถามว่าดีไหม มันคงถึงเวลามันต้องดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าคุณไม่ต้องไป ไปสงสัยไปคลางแคลงใจกันว่านี่ไม่ใช่หรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนไม่เห็นเป็นแบบนี้ ก็แต่ก่อนไม่เป็นไง ตอนนี้เป็นแล้วดีแล้วนะคะ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นแล้วมันดีขึ้น เราก็ยินดีกับมันนะ ดีมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า มีอะไรให้ระวังไหม ถึงแม้ว่าคำทำนายออกมาพลังงานจะดี แต่คนเราก็ต้องรู้จักที่จะระมัดระวังนะคะ เซฟไว้ก่อน สิ่งที่ต้องระวังถัดมาคืออะไร อันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่บีบหัวใจ คนรอบข้าง ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเรา ครอบครัวของคนที่คุณคุยด้วยเขาหรือเธอคนนั้น หรือจะเป็นในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงาน หรือเจ้านาย หุ้นส่วนลูกน้อง ไม่เกี่ยวกับในเรื่องของ เอ่อ ชู้สาวนะ อันนี้จะเห็นในเรื่องของถ้าคุณได้คอมมิตกัน คุณตกลงกันได้ เขาโอเค take action กับคุณ สิ่งที่ต้องเรียนรู้และปรับตัวตามมา นั่นก็คือเรื่องของครอบครัว ไม่ได้บอกว่าเขาจะมารังเกียจคุณ หรือต่อต้านคุณ หรือครอบครัวของคุณจะไม่ยอมรับเขาหรือเธอคนนี้ แต่มันมีแนวโน้มที่คุณจะต้องเรียนรู้อีก step ยกระดับ up level ขึ้นมานั่นคืออะไร ความซีเรียสความจริงจังในเรื่องของตระกูลทั้งสองตระกูลหรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เป็นตัวบุคคล สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณอาจจะต้องปรับตัว มีความอึดอัดใจ อาจจะถูกถาม ซักไซ้ หรืออาจจะต้องไปปรับตัวเยอะๆกับคนมากหน้าหลายตา ทั้งพาเขามาปรับฝั่งเรา ทั้งเราไปปรับฝั่งเขา มันต้องได้มีการ take action มันต้องได้มีการกระบวนการการเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีก เดิมคุณมีกันสองคน ถ้าสมมุติว่าเขาเคยมีปัญหาเรื่องอื่นเขาก็ไปเคลียร์ได้เรื่องบุคคลอื่นๆถูกไหมทีเนี้ยพอมีกันสองคนปุ๊บอ่าชีวิตนี้มันยังไม่จบมันไม่ใช่แค่สองคนละมันก็จะเป็นในฝ่ายของมันไม่ได้เลวร้ายมากแต่คุณอาจจะลำบากใจตรงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพอมันเร็วคุณอาจจะตั้งรับไม่ทันอ่ะเริ่มเป็นแฟนกันปุ๊บปั๊บอ่ะบังเอิญไม่รู้บังเอิญหรือตั้งใจเดี๋ยวไปเจอครอบครัวนั้นครอบครัวนี้คนนั้นคนนี้เริ่มมีคนอยากได้ใครรู้เรื่องของคุณว่าเป็นแฟนกันเป็นกันตั้งแต่เมื่อไหร่เจอกันที่ไหนเอ่อทำงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเข้ามา มีส่วนแน่นอนค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าใครบางคนเขาหรือเธอคนนั้นหรือคุณเองอยู่ในตระกูลที่ใหญ่แล้วเป็นที่ต้องให้เกียรติวงตระกูลต้องยึดถือในขนบธรรมเนียมประเพณีในฝ่ายของ ของครอบครัว แน่นอนอันนี้คือความอย่าเรียกว่าเครียดเลยเนาะเรียกว่าจริงจังดีค่ะ มันต้องผ่านไปให้ได้มันต้องปรับได้แต่ท้ายที่สุดดูแล้วปรับได้อาจจะมีความอึดอัดนิดนึงตรงที่ว่า มันไม่ใช่มันไม่ได้ชิลๆเหมือนแต่ก่อนแล้วมันจะเริ่มมีบทมีคนอื่นมีบทบาทเข้ามาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแสดงออกให้เหมาะสมเนาะในเมื่อนี่คือสิ่งที่เรารอคอย และนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นนั่นคือวงสังคมนะเป็นกำลังใจให้อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ในส่วนตรงนี้แล้วเดี๋ยวขอดูในส่วนของคุณนิดนึงว่าคุณจะมีคนเก่าๆคนอื่นๆให้ให้ต้องได้มาขบคิดหรือว่ามาเปรียบเทียบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ไหมไม่อ่ะดูไว้ก่อนเนาะ อืม แนวโน้มคงไม่มีแล้วล่ะนะคะเพราะคุณรอคนนี้คนเดียวอ๋อไอคนที่จบก็คุณก็จบไปแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าตัวคุณเองอะลำบากใจกับความรักที่มันไม่ชัดเจนแล้วคุณอยากจะชัดเจนถูกไหมคุณรอความชัดเจนอยู่ทีนี้ว่าในลักษณะเนี้ยเป็นไปได้ว่า คนที่จะต้องระมัดระวังในฝ่ายของคุณคงไม่มีเพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณเองก็ไม่ได้ไปข้องแวะกับใครอยู่แล้วคุณรอแต่คนคนนี้เพราะฉะนั้น นะคะถ้าสมมุติว่ามีคนอื่นเข้ามาที่ไม่ใช่คนที่คุณคุยด้วยอยู่ ก็ไม่ได้มาแบบ ไม่ได้มาแบบชัดเจนนะคะมาแบบทดสอบใจว่าคุณน่ะ จะสามารถเริ่มต้นชีวิตตัวเองกับคนคนนี้ได้ไหมหรือคุณจะผ่านปัญหาอุปสรรคบททดสอบตรงนี้ไปหรือเปล่าถ้าเข้ามานะคะเป็นเข้ามาแบบบททดสอบนะเพราะตอนนี้จำไว้นะคะชีวิตของคนเราเวลาที่มันกำลังจะดีจะเริ่มต้นจะสร้างสรรค์มันมักมันมักจะมีบททดสอบว่าเราเป็นทองแท้ไหมจะแพ้ไฟหรือเปล่า นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องรู้เพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าถ้าคุณกับคนที่คุณคุยด้วยอยู่กำลังไปได้ดีแล้วคุณก็ต้องเอ่อ take step ตัวเองในการที่จะต้องปรับตัวเข้ากับสังคมของเขาหรือพาเขามาเข้ากับสังคมของคุณ อีกอีกสิ่งหนึ่งที่จะมีเข้ามาก็คือตัวแฝงแฝงตัวแอบแอบเนี่ยที่แบบอาจจะเป็นแนวเจ้าชู้หน่อยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้คบเราคนเดียวแบบเข้ามาเพราะว่าเรา perfect ไงในช่วงนี้เวลาออร่าเราดีถูกไหมคะมันก็จะแบบคือจริงๆออร่าดีเพื่อให้มัน match กันกับคนที่คุณคุยเพื่อให้เกิดความชัดเจนเรื่องบุพเพสันนิวาสวาสนาแต่บังเอิญว่าดอกไม้มันมีกลิ่นหอมมันคงไม่มีผึ้งตัวเดียวเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจจะมีตัวอื่นๆปลอมๆแฝงเข้ามาก็แค่ฟังไว้แล้วก็ระมัดระวังเอาจัดสรรเอานะคะทีนี้เรามาดูนะคะ คำแนะนำสำหรับตัวคุณหน่อยเนาะทำอะไรให้ดีกว่านี้บ้าง ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเนี่ยนะคะถึงแม้จะน้อยใจถึงแม้จะใจตุ้มๆต่อมๆหรืออะไรก็แล้วแต่แต่คุณเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองแล้วคุณหนักแน่นมั่นคงกับคนคนนี้มากคุณเองไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเลือกนะคนชอบคุณเยอะมากคุณเป็นคนมีเสน่ห์คุณเป็นคนพราวเสน่ห์แต่อย่างที่บอกแหละค่ะ ตัวคุณน่ะนะคะเลือกที่จะรอกับคนคนนี้แล้วคุณเองก็ไม่อยากที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนมากหน้าหลายตาเพราะส่วนใหญ่ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีเสน่ห์หรือใดๆก็ตามเป็นคนคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงคนที่เข้ามามากหน้าหลายตานั้น ไม่ได้ไม่ได้มั่นคงเหมือนที่คุณเป็น คือไม่ได้ดีเท่าที่คุณตั้งใจไว้คือเข้ามาส่วนใหญ่ก็มักที่จะมาแล้วก็ไปแบบมาแล้วก็แบบเหมือนมาหลงเสน่ห์เรามามาหายหายหรือไม่ก็คุยหลายคนทีเนี้ยต้องบอกเลยว่า ตอนนี้นะคะมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่พึงระวังนักแต่อาจจะเป็นคำชมเชยก็ได้ว่าที่ผ่านมายอมรับว่าคุณก็รอความชัดเจนจากคนคนนี้แม้จะมีทางเลือกอื่นก็ตามแม้ว่าคุณจะแอบน้อยใจแอบกังวลว่า มันจะไปถึงไหนแต่ด้วยความที่คุณมีสัญชาตญาณที่ดีแล้วคุณทำในสิ่งที่ดีผลลัพธ์มันก็เลยออกมาดีก็เลยจะบอกว่าในปักนี้ ใครที่ไม่ใช่พลังงานใดที่ไม่ใช่คนที่ไม่ใช่ใครก็ตามที่เข้ามาแล้วไม่ให้ความชัดเจนกับคุณทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลง ไม่ว่าจะจบแบบไหนก็ตามมันก็จะสิ้นสุด ก็รวมถึงพลังงานในตัวคุณเองด้วยมันถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มันชัดเจนเพราะโดยจริงๆในพื้นดวงชะตาของคุณมันเป็นดวง ตั้งต้นเป็นเบอร์หนึ่งมันไม่ใช่เป็นรักซ้อนใดๆแต่อาจจะด้วยจังหวะชีวิต นะคะมันอยู่ในช่วงที่รอรอแล้วสำเร็จรอแล้วได้ในสิ่งที่หวังรอแล้วได้ในสิ่งที่รอคอยเพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าจะบอกว่าระวังอะไรอยากจะบอกว่า อย่าหลงกลอย่าหลงในเล่ห์อย่าหลงในไฟที่มันมา มาทดสอบใจเรา สิ่งใดที่ไม่ใช่เราต้องยอมจบอย่าไปเสียดงเสียดายอย่าไป ใช่หรือเปล่าใช่ไม่ใช่ที่ผ่านมาคุณก็หนักแน่นเพราะฉะนั้นคุณต้องหนักแน่นต่อไปอย่าลังเลบางทีนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาก็มีความ ยวนตายวนใจมีเสน่ห์ดึงดูดยังบอกไม่ถูก เพราะฉะนั้นระวังในจุดนี้ให้ดีแค่ระวังและทำไม่ได้เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีทีนี้เรามาดูบทสรุปกันนะจ้าว่าเป็นอย่างไร แหม แหมความสุขสดชื่นสมหวังความถูกต้องชอบธรรมความสว่างแจ้ง ความสำเร็จการออกสื่อ แหมเป้าหมายปักธงได้เลยทีเดียวถึงเวลาแล้วค่ะต่างคนต่างเลือกกันต่างคนต่างเป็นแสงสว่างของกันและกัน พิสูจน์ใจกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วต่อไปนี้คำพูดคำจาการออกสื่อการไปเจอผู้คนการพูดการอะไร มันมันมันไม่มีอะไรที่ต้องคลุมเครือต่อไป นะคะมันได้ชัดเจนมันได้เปิดเผยมันได้ มันได้เฉลิมฉลองมันได้มีความสุขอะนะคะต้องบอกเลยว่าความเป็นธรรมความชอบธรรมนะคะชัยชนะความสำเร็จอนาคตเป้าหมาย สุขสำเร็จ บังเกิดขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นขอให้คุณนะคะ หนักแน่นมั่นคงในเป้าหมายในสิ่งที่ตั้งใจทำมาตั้งแต่แรกอย่าหวั่นไหวอย่าโลเลกับสิ่งเร้าอื่นๆที่มันแปลกปลอมเข้ามานะคนเราเวลาที่เรามีออร่ามีอะไรดีๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราก็มีแรงดึงดูดอันทรงพลังเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้ามามันก็ต้องมีทั้งของจริงของปลอมใช่ไม่ใช่อยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นอย่าหลงอย่าเหลิงอย่า อย่าไป อย่าไปอะไรอ่ะอย่าไปหลงกับมันง่ายๆอย่าหลุดโฟกัสเอาอย่างนี้ละกันเนาะเดี๋ยวทุกอย่างออกมาดีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสารจากเบื้องบนกันหน่อยนะคะเป็นอย่างไรบ้าง ความสุขค่ะ ที่ผ่านมาเนาะอยากจะบอกว่า ตัวคุณเองค่ะก็มีคนสนใจเยอะแต่คุณเอง พยายามที่จะปิดหูปิดตาไม่ไม่รับ ไม่รับเอาคนมากหน้าหลายตาเข้ามาปิดกั้นบางคนก็มีการบล็อกกันไปด้วย ถึงเวลาแล้วค่ะความจริงจะเกิดสิ่งที่ไม่ดีได้แตกดับได้จบลงเพราะฉะนั้นแล้วการที่คุณเป็นตัวของตัวเองการที่คุณดูแลตัวเองดีการที่คุณรักตัวเองเป็นการที่คุณเป็นตัวเองในด้านดีที่ยืน คือคุณอ่ะเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองยืนอยู่บนขาตัวเองได้ต่อให้ณเวลาก่อนหน้านี้คุณยังไม่ได้รับความชัดเจนหรือรอความชัดเจนเนี่ย ถึงแม้มันจะสับสนถึงมันจะไม่สบายใจแต่คุณรู้ว่าคุณต้องอยู่ยังไงคุณรู้ว่าคุณต้องปรับจิตปรับใจหรือบริหารชีวิตตัวเองให้เจริญก้าวหน้าอย่างไรเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่มันได้สิ้นสุดลงมันได้แตกดับลง มันมันคุณผ่านบททดสอบมาดีตรงที่ว่าคุณรักตัวเองเป็นแล้วคุณก็ปิดกั้นสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ให้มันวุ่นวายมากกว่าเดิม ในท้ายที่สุดค่ะ คุณจะมีความสุขไม่ว่าคุณกับเขาหรือเธอคนนั้นจะอยู่กันคนละที่ โอเคมันอาจจะเหมือนกับว่าเฮ้ยคุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ก็ใช่เพราะบางทีมันอยู่คนละที่อีกคนเขาก็อยู่ประเทศโน้นจังหวัดโน้นเขตโน้นแดนโน้นคุณอยู่ตรงนี้แต่ถามว่ามันมีความสุขความรื่นรมมันมองเห็นกันมันมีกันในหัวใจ มันมีความอิสระในความสัมพันธ์ถึงแม้ว่ามันได้ชัดเจนและคอมคอมมิตไปแล้วก็ตามนับจากนี้ไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าหากว่าท่านใดก็ตามที่มีความรู้สึกว่า คนที่อยู่ตอนนี้กับคนที่เข้ามามากหน้าหลายตาไม่สามารถทำให้คุณตัดสินใจเลือกได้ไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขหรือตอบโจทย์คุณได้คุณก็ยังเป็นคนโสดที่ดีและมีคุณภาพและมีความสุข นะคะในท้ายที่สุดถ้าสมมติท่านใดเลือกโสดต้องบอกก่อนถ้าไม่ไม่เลือกใครหรือไม่คิดว่าคนที่คุยด้วยอยู่จะตอบโจทย์ ในช่วงนี้คุณก็จะอยู่คนเดียวอย่างมีความสุขส่วนคนที่ไม่ดีไม่ใช่คนที่เป็นมารในชีวิตของคุณ มาทำให้ชีวิตคุณเสื่อมถอยก็จะแตกดับหายแพ้ภัยตัวเองไปเองแล้วคุณจะอยู่ตังงานอย่างสง่างามอย่างมั่นคงด้วยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคนแต่ละท่านที่เป็นชาวธาตุไฟเนี่ย ได้ชัดเจนหนึ่ง ชัดเจนกับคนที่รอคอยกับคนที่คุณทุ่มเทลงไป ประเด็นถัดมาสองถ้าคุณไม่เลือกใครหรือคุณไม่คิดว่าคุณจะมีใคร คุณจะชัดเจนกับตัวเองแล้วคุณจะมีความสุขมากขึ้น คนที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดี ล่มสลายแตกดับ หายไปในพริบตา เหลือแต่สิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณ เหลือแต่สิ่งที่ให้ความสุขให้คุณ และบวกกับคุณเองก็สำเร็จในการงานการเงินการเรียนด้วย เป็นกำลังใจให้แล้วดีใจด้วยมากๆ ขอให้คุณมีความสุข มีความสุขอย่างมีสตินะคะ ทุกอย่างมันถึงเวลาของมันแล้ว สิ่งใดที่เป็นของเรา เปิดใจอ้าแขนทำมือให้ว่างไว้เพื่อรับสิ่งนั้น แต่ถ้าคิดว่าไม่สะดวกไม่อยากได้ไม่เอา ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้คุณนั้นเคารพแล้วรัก แล้วให้เกียรติตัวเองแล้วภูมิใจในตัวเอง คุณดีกว่าที่ใครบอก คุณเก่งกว่าที่คุณคิด แล้วคุณจะมีความสุข ถ้าคุณให้โอกาสตัวเองมีความสุขนะคะ ก็หากฟังแล้วชอบใช่เป็นประโยชน์นำไปปรับใช้ได้ก็ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์น่ารักน่ารักเล่าสู่กันฟังด้วย ส่วนท่านใดยังไม่กดเนาะก็ฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ส่วนท่านใดกดแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ในท้ายที่สุดก็ขอทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกคนควรได้รับความชัดเจน ทุกคนควรได้รับความเป็นธรรม และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุข และมีความสมหวังในแบบของแต่ละคนได้ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ